ปกิณณกธรรม ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า สนทนาธรรมที่วัดบวรนิเวศวิหาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก
เมื่อกี้ท่านอาจารย์สุจินต์บอกว่าเมื่อจุติจิตแล้วก็ต้องปฏิสนธิจิตไม่มีภวังค์ขั้น จิตที่ไม่มีภวังค์ขั้นก็เช่นจิตในฌาน ในฌานจิตแล้วก็ในมรรคจิตจะไม่มีภวังค์ขั้น อันนี้ถูกไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะแต่นั่นเป็นพวกวิถีจิตนะคะเรายังไม่พูดถึงค่ะเราพูดถึงก่อนที่วิถีจิตจะเกิด หมายความว่า หลังจากที่ปฏิสนธิจิตดับไปแล้วนะคะก่อนวิถีจิตจะเกิดก็ต้องเป็นภวังค์
ไม่มีภวังค์ขั้น
เวลาที่จุติจิตดับ
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่ภวังค์จะเกิดได้เพราะเหตุว่าปฏิสนธิจิตต้องเกิดต่อนี่พูดถึงก่อนวิถีจิตทั้งหมดค่ะ
ไม่ใช่ภวังค์ ต้องเกิด ก่อนวิถีจิตครับ
เพราะเหตุว่าถ้าใช้ภาษาผิดนิดเดียวนะคะความเข้าใจผิดของเราซึ่งมีอยู่มากเนี่ยค่ะจะทำให้เราคิดว่ามีที่อยู่ใช่ไหมคะ พอออกมาเห็นได้ยินแล้วก็ลงภวังค์คล้ายๆกับไปอยู่ที่นั่นน่ะนะคะสงบนิ่งไม่ต้องทำอะไรไม่เห็นไม่ได้ยินอะไรเลยแล้วก็พอมีอะไรมากระทบก็ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ซึ่งลักษณะของจิตไม่เป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าตามปกติแล้วไม่ใช่ว่ามีสภาพของจิตเกิดอยู่ก่อน แต่ว่าจิตทุกขณะที่จะเกิดต้องอาศัยปัจจัยพร้อมที่จะทำให้จิตประเภทนั้นเกิดขึ้น อย่างจักขุวิญญาณที่เห็นหรือว่าโสตวิญญาณที่ได้ยิน ไม่มีทางเลยค่ะที่ถ้าขาดจักขุปสาทะหรือโสตปสาทะแล้วจิตนี้จะเกิดได้ นี่ก็แสดงให้เห็นว่าไม่ใช่มีจิตพร้อมแล้วก็ลงภวังค์แล้วก็ขึ้นมาหรืออะไรอย่างนั้น เพียงขณะหนึ่งขณะหนึ่งที่เกิดเนี่ยจะต้องอาศัยเหตุปัจจัย เหมือนไฟแต่ละกองนะคะซึ่ง ไฟกองนี้เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยทางตาไฟอีกกองหนึ่งก็เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยทางหู แต่ระหว่างที่ปัจจัยยังไม่พร้อมไฟจะยังไม่เกิดจิตจะยังไม่เกิดเลย เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่ามีที่อยู่ที่ลงภวังค์ไปสบายๆแล้วก็ขึ้นมาหรืออะไรอย่างนั้นหรือขณะที่นอนหลับก็สบายดีไม่มีการรับรู้อะไรต่างๆเหล่านั้นไม่ใช่นะคะ พยายามที่จะเข้าถึงสภาพธรรมะซึ่งมีอายุที่สั้นมากแล้วก็มีปัจจัยทำให้เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเนี่ยค่ะคือความเป็นจริงของชีวิตในแต่ละขณะ
เดียนอยากจะขอ ยืนยันนะนะฮะว่า ตอนจุติพอเราเราเริ่มต้นตายปุ๊บมันจะไม่มีภวังค์มันก็ไปปฏิสนธิเลยใช่ไหมคะ
ไม่ไปด้วยค่ะหมายความว่าดับคือดับนะคะแล้วกรรมหนึ่งทำให้ปฏิสนธิจิตเกิด
หมายความว่าจากจุติไม่มีภวังค์ขั้น ก็เป็นปฏิสนธินะคะจากปฏิสนธิ ภวังค์แรกเรียกว่าปฐมภวังค์ถูกไหมคะ และภวังค์เนี่ยมันก็จะเกิดดับเหมือนกระแสน้ำที่เราเรียกว่ากระแสภวังค์ จนกว่าเมื่อไหร่ รูป กระทบ ภาษาทะ ขณะซึ่งรูปกระทบนั้นจะเกิดภวังค์ที่เรียกว่าอตีตภวังค์ใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วนะคะวิถีจิตวาระแรกของทุกภพทุกชาตินะคะเป็นทางมโนทวาร ไม่ใช่ทางปัญจทวาร ให้ทราบไว้อย่างนี้แน่นอนที่สุดนะคะว่าภวังคจิตคือขณะจิตที่ไม่รู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ขณะ
เมื่อออกมาได้เห็นนั่นจึงจะเกิดวิถี
จะอยู่ที่ไหนก็ตามค่ะในท้องนอกท้องบนสวรรค์ในนรกที่ไหนก็ตามภวังคจิตในอรูปพรหมภูมิก็ตาม ขณะใดที่ไม่รู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจขณะนั้นเป็นภวังค์เพราะเหตุว่าจิตนั้นทำภวังคกิจจึงชื่อว่าภวังคจิตนะคะภวังคกิจก็คือดำรงภพชาติความเป็นบุคคลนั้นไม่ให้ตาย ตายไม่ได้ค่ะจะต้องรับผลของกรรมจะต้องมีจิตซึ่งเป็นวิบากจิตเกิดขึ้นเป็นผลของกรรม ที่ไม่ใช่ปฏิสนธิที่ไม่ใช่ภวังค์
จุด เพราะนั้นจุดประสงค์ที่เราจะพูดคำว่าอตีตภวังค์ก็ต่อเมื่อ มีรูป
มีการที่อารมณ์กระทบค่ะ
กระทบ มีอารมณ์กระทบ ห้าห้าทวาร
ห้าทวารเพราะเหตุว่าทางมโนทวารจะไม่ใช้คำว่าอตีตภวังค์
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ถ้าตื่นทำกุศลได้ก็ควรจะตื่นนะคะ แต่ถ้าตื่นแล้วเป็นอกุศลก็ไม่น่าจะตื่นเลยนะคะหลับไปนานๆเสียก็ยังจะดีเสียกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างเป็นอนัตตาไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาเลย ท่านไม่ทราบนะคะว่าที่ท่านหลับเป็นผลของกรรม เพราะเหตุว่าภวังค์เป็นวิบากจิต วิบากจิตทุกประเภทค่ะต้องเกิดเพราะกรรมเป็นปัจจัย ถ้าไม่มีกรรมและวิบากจิตเกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะหลับสักเท่าไหร่ก็หลับไม่ลงนะคะก็เพราะเหตุว่ากรรมไม่เป็นปัจจัยให้วิบากจิตที่เป็นภวังค์เกิด แต่เป็นปัจจัยให้จิตเห็นบ้างหรือว่าจิตกระทบสิ่งที่อ่อนที่แข็งที่นอนที่นั่งหรือทางเสียงทางอะไรก็ตามแต่นะคะ หรือมิฉะนั้นก็มีเหตุปัจจัยอื่นซึ่งทำให้จิตเนี่ยค่ะคิด แม้ว่าจะไม่ใช่วิบากจิตทางกายหรือทางตาหรือทางหูทางจมูกก็ตามนะคะแต่ว่ามีเหตุปัจจัยที่ทำให้หลับไม่ลงเพราะเหตุว่าจิตในขณะนั้นมีปัจจัยที่จะเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลที่จะคิดไปต่างๆเพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่าชีวิตเป็นอนัตตาทุกขณะ ถ้าศึกษาโดยละเอียดพิจารณาโดยละเอียดจะรู้ว่าแม้แต่ตื่นนะคะก็เป็นวิบากที่ต้องตื่น เพราะว่าบางคนที่เมื่อกี้นี้บอกว่าชอบภวังค์ คงจะชอบหลับนานๆนะคะแต่ว่า ถึงจะอย่างไรก็ตามค่ะเมื่อกรรมจะให้ผลทางตาหรือทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายต้องตื่น ไม่อยากตื่นก็ต้องตื่นอาจจะมีเสียงที่ดังมากหรือว่ามีกลิ่นหรือว่าจะมีอะไรก็แล้วแต่หรือตื่นขึ้นมาเองก็ได้นะคะ แสดงให้เห็นว่าเมื่อตื่นแล้วก็คือเห็น หรือได้ยินหรือได้กลิ่นหรือลิ้มรสหรือรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส ซึ่งก็คือวิบากทั้งหมดนั่นเอง และเมื่อ กรรมวัฏมีเป็นปัจจัยให้เกิดวิปากวัฏ กิเลสซึ่งยังมีอยู่นะคะเมื่อเห็นแล้วได้ยินแล้วพวกนี้ก็เกิดกิเลสต่อไป เพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นว่า ท่านที่บอกว่าไม่ชอบภวังค์ก็ลองคิดดูนะคะว่าจริงๆแล้วชอบไหมและว่าชอบมากหรือชอบน้อยและมีเหตุผลยังไงในการจะชอบหรือไม่ชอบภวังค์
ภวังคจิตนี่เป็นวิบากคือเป็นผลของกรรมของผู้ที่สะสมอย่างนั้นมาจึงต้องมาหลับ อย่างนั้นใช่ไหมครับ
หมายความว่าขณะนั้นไม่ใช่โอกาสที่จะรับผลของกรรมทางตาหูจมูกลิ้นกายทำให้ภวังคจิตเกิด
ก็เลยไม่รับทราบ ครับ ทีนี้เราเรามาศึกษาเรื่องภาษาบาลีเนี่ยเราไม่เข้าใจเรื่องบาลีครับอาจารย์ฮะทีนี้เมื่อเป็นภาษาไทยแล้วบางทีก็ เกิดความสับสนเหมือนกันนะครับอันนี้อยากให้อาจารย์ลองวินิจฉัยชี้ประเด็นอันนี้ให้ชัดๆอีกทีนะครับขอความกรุณาครับ
ค่ะ นี่เป็นเรื่องความยากจากภาษาหนึ่งสู่อีกภาษาหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเข้าใจสภาพปรมัตถธรรมหรือสภาพธรรมะแล้วก็เข้าถึงความหมายของคำที่เราใช้เท่านั้นเอง อย่างเวลานี้ค่ะถ้าเราจะพูดถึงปัญจทวาราวัชนะจิตก็หมายความว่าเราทุกคนขณะนี้กำลังเห็น และเราก็ทราบว่าจิตเห็นเนี่ยเป็นจิตขณะหนึ่งซึ่งต้องมีแน่ๆนะคะเพราะเหตุว่าขณะนี้กำลังเห็น สภาพที่เห็นเนี่ยมีจริง แต่เพียงใช้คำว่าสภาพที่เห็นเนี่ยก็ดูจะลึกลับแล้วก็พูดตามๆกันนะคะแต่ว่าลักษณะที่เห็นกำลังเห็นเดี๋ยวนี้เป็นเพียงธาตุรู้หรือว่าเป็นธาตุชนิดหนึ่งซึ่งมีจริง แค่นี้ค่ะภาษาไทยบ้างภาษาบาลีบ้างเนี่ยนะคะก็ยังจะต้องพยายามเข้าถึงลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังเห็นในขณะนี้ หรือว่าสภาพที่ได้ยินในขณะนี้ก็เป็นสิ่งที่มีจริงๆเสียงก็มีจริงแต่เสียงไม่ใช่ได้ยิน นี่คือการที่จะพยายามเข้าใจสภาพธรรมะที่มีจริงที่ปรากฏแต่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้และทรงแสดงเป็นภาษาบาลี เพราะฉะนั้นผู้ที่ศึกษาภาษาบาลีเนี่ยนะคะก็แปลศัพท์ โดยคำ หรือว่าโดยความหมายของพยัญชนะแต่ก็ไม่เข้าถึงอรรถะ จนกว่าเราจะเข้าใจจริงๆว่า เมื่อปฏิสนธิจิตเกิด และดับไปแล้ว ปฏิสนธิจิตเกิดเพราะกรรมเป็นปัจจัย แล้วก็ไม่มีใครค่ะที่หลังจากที่ปฏิสนธิจิตดับไปแล้วจะไม่มีจิตอื่นเกิดต่อ เมื่อปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นมีก็หมายความว่าเป็นต้นกำเนิดที่จะให้จิตเริ่ม เกิดดับเกิดดับสืบต่อกันไปจนกว่าจะสิ้นชีวิตที่ใช้คำว่าจุติ แต่ก่อนที่จะสิ้นชีวิตนะคะกรรมก็ยังให้ผล ให้ทราบว่าการที่เราใช้คำว่ากรรมก็ดีหรือว่าวิบากซึ่งเป็นผลของกรรมก็ดี ก็คือชีวิตประจำวันซึ่งเราจะต้องเข้าใจถูกต้องยิ่งขึ้นเพื่อที่จะละคลายการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตน เพราะฉะนั้นเมื่อปฏิสนธิจิตเกิดเพราะกรรม ทำให้วิบากจิตทำกิจปฏิสนธิเกิดขึ้นเป็นขณะแรกสืบต่อจากจุติจิตของชาติก่อน เป็นอย่างนี้เนิ่นนานมาแล้วในสังสารวัฏนะคะ คิดดูถึงความไม่สิ้นสุดของธาตุชนิดหนึ่งคือจิตซึ่งเมื่อเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับสืบต่อไปจะใช้คำว่าสัมมุติมรณะคือตายก็ต้องมีการเกิดอีกแล้วก็ตายแล้วก็เกิดอีก และเมื่อปฏิสนธิจิตดับกรรมทำให้ภวังคจิตเกิดต่อเป็นผลของกรรมด้วย ให้ทราบว่าการที่จะมีชีวิตอยู่นะคะ ยาวสั้นมากน้อยก็เป็นเพราะกรรม หรือแม้แต่การที่เราจะเห็นสักครั้งหนึ่งได้ยินอะไรสักครั้งหนึ่งได้กลิ่นลิ้มรสรู้สิ่งที่กำลังกระทบสัมผัสในขณะนี้ก็เป็นผลของกรรม เพราะฉะนั้นก็แสดงให้ทราบว่านอกจากเกิดมาเป็นผลของกรรมและก็ยังจะต้องมีชีวิตอยู่ตลอดไปจนกว่าจะสิ้นสุดกรรมที่ทำให้เกิดเป็นบุคคลนั้น ในระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ยังจะต้องมีการรับผลของกรรม ทางตาหูจมูกลิ้นกายโดยเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส แต่วิถีจิตหรือว่าการเกิดดับสืบต่อของจิตเนี่ยค่ะต้องเป็นไปตามปัจจัยที่ใช้คำว่าอนันตระปัจจัยหรือสมนันตระปัจจัย หมายความว่าไม่มีใครไปบังคับ จิตจะต้องเกิดดับสืบต่อทำกิจการงานตามหน้าที่ตามควรแก่ฐานะของการเกิดขึ้นเป็นจิตประเภทนั้นๆอย่างภวังคจิต เกิดขึ้นหลังจากที่ปฏิสนธิจิตดับแล้ว ทำกิจสืบต่อดำรงภพชาติโดยที่ว่าขณะนั้นนะคะไม่มีการเห็นไม่มีการได้ยินไม่มีการได้กลิ่นไม่มีการลิ้มรสไม่มีการรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสไม่คิดนึกด้วย แต่ไม่ใช่ว่าคนนั้นตายทั้งๆที่ไม่รู้นะคะว่ามีจิต กำลังเป็นภวังค์เนี่ยค่ะไม่รู้หรอกว่ามีจิตทั้งๆที่จิตเกิดดับ นี่ก็แสดงให้เห็นว่าถ้าไม่มีการเห็นไม่มีการได้ยินไม่มีการได้กลิ่นไม่มีการลิ้มรสไม่มีการรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสไม่มีการคิดนึกแล้วแล้วก็จะไม่มีใครรู้เลยว่ามีจิต ทั้งๆที่จิตเกิดและก็ดับสืบต่อดำรงภพชาติ เพราะเหตุว่าจิตขณะนั้นนะคะทำกิจภวังค์ ดำรงภพชาติ นี่แสดงให้เห็นว่าแม้แต่การจะศึกษาเรื่องจิตเนี่ยค่ะก็จะต้องรู้ว่าจิตนั้น ทำกิจอะไร และจิตที่ทำกิจนั้นเป็นชาติอะไร เป็นเหตุคือเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลหรือว่าเป็นผลคือเป็นวิบาก หรือไม่ใช่เหตุไม่ใช่ผล คือไม่ใช่ทั้งจิตที่เป็นเหตุ และไม่ใช่ทั้งจิตที่เป็นผลแต่เป็นกิริยาจิต คือเมื่อไม่ใช่เหตุไม่ใช่ผลนะคะแต่ว่ามีปัจจัยเกิดขึ้นก็เป็นจิตอีกประเภทหนึ่งซึ่ง ใช้คำว่ากิริยาจิต เพราะฉะนั้นเราศึกษาธรรมะเพื่อให้เข้าใจชีวิตประจำวัน โดยที่ว่าคำภาษาบาลีจะค่อยๆแทรกเข้ามาทีละเล็กทีละน้อยนะคะ และก็คงจะไม่ยากนักต่อการที่จะจำอย่างคำว่าปฏิสนธิเนี่ยค่ะถ้าไม่ศึกษาธรรมะ อาจจะไม่ทราบว่าหมายความถึงเกิดขึ้นสืบต่อจากชาติก่อน เป็นจิตขณะแรก เพราะว่าบางคนจะใช้คำว่าจุติ คล้ายๆกับว่าจุตินั่นคือเกิดแต่ความจริงไม่ใช่นะคะจุติคือเคลื่อน จากภพชาติสิ้นสุดความเป็นบุคคลนี้หมายความถึงขณะสุดท้ายซึ่งเป็นการตายไม่ใช่การเกิด นี่ก็สองประเภทหรือว่าสองจิตแล้วนะคะซึ่งคงจะไม่มีใครสงสัยเพราะว่าก็ทวนกันไปทวนกันมาเรื่องของปฏิสนธิจิตและก็ภวังคจิต แต่ก่อนที่จะมีวิบากจิตเกิดขึ้นรับผลของกรรมทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยค่ะกระแสของจิตซึ่งเป็นภวังค์เกิดดับสืบต่ออยู่ เพราะฉะนั้นการเห็นหมายความว่าต้องมีรูปหรือธาตุ ชนิดหนึ่ง ที่กระทบกับจักขุปสาทะเป็นปัจจัยให้จิตเห็นเกิดขึ้นแล้วก็เห็นสีสันวัณณะต่างๆซึ่งคนตาบอดไม่เห็น นี่เป็นทางตา ถ้าเป็นทางหูนะคะก็คือเสียงต่างๆที่กำลังปรากฏซึ่งคนหูหนวก ไม่มีโอกาสที่จะรู้เลยว่าเสียงนั้นมีลักษณะอย่างไร นี่ก็แสดงให้เห็นว่าการรับผลของกรรม ที่จะได้รับผลทางตาบ้างทางหูบ้างทางจมูกบ้างทางลิ้นบ้าง ทางกายบ้างคือเดี๋ยวนี้ขณะนี้เอง ทุกคนไม่ลืมนะคะว่าขณะนี้กำลังเป็นผลของกรรมที่ได้ทำแล้ว ที่ได้ยินเสียงที่จะทำให้สามารถเข้าใจสภาพธรรมะได้ถูกต้อง ไม่เหมือนกับเสียงอื่นซึ่ง ได้ยินแล้วก็ผ่านไปไม่ทำให้สามารถที่จะเข้าใจธรรมะได้ หรือว่าการเห็นก็ตามนะคะการได้กลิ่นพวกนี้ก็เป็นผลของกรรม ซึ่งก่อนที่จากภวังคจิต ซึ่งไม่รู้อะไรเลย แม้ว่าจิตเกิดดับก็ไม่รู้ว่าจิตนั้นมีลักษณะอย่างไร หรือไม่รู้แม้ว่ามีจิตเพราะขณะนั้นภวังคจิตดำรงภพชาติโดยที่ไม่รู้อารมณ์ใดๆทั้งสิ้น จะเป็นขณะที่เปลี่ยนจากการเป็นภวังค์สู่การที่จะเป็นผลของกรรมทางหนึ่งทางใด เมื่อรูปทางหนึ่งทางใดกระทบปสาทะทางหนึ่งทางใดนะคะขณะนั้นต้องกระทบภวังค์เพราะว่าจิตกำลังเป็นภวังค์อยู่ แต่ไม่ว่าจะใช้คำว่าอตีตภวังค์หรือภวังคจลนะหรือภวังคุปเฉทะก็ตาม ภวังค์คือภวังค์คือสภาพที่ไม่รู้อารมณ์อื่นนอกจากอารมณ์เดียวกับปฏิสนธิจิต ปฏิสนธิจิตมีอารมณ์อย่างไรภวังค์ก็มีอารมณ์อย่างนั้นซึ่งไม่ใช่อารมณ์ของโลกนี้แน่นอนเพราะเหตุว่าถ้าเป็นอารมณ์ของโลกนี้นะคะเรารู้ว่าเราอยู่ในโลกนี้เพราะเห็นโลกนี้ เพราะได้ยินเสียงของโลกนี้ได้กลิ่นลิ้มรสรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพยายามศึกษาไปช้าๆแต่ว่าให้เข้าใจจริงๆนะคะว่าเราเกิดมาเป็นผลของกรรมแล้วก็เราก็กำลังรับ หรือว่าเป็นผลของกรรม ขณะที่เห็นขณะที่ได้ยิน ขณะที่ได้กลิ่นขณะที่ลิ้มรส ขณะที่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัส เพราะฉะนั้นมีทางอยู่ห้าทาง ซึ่งภาษาบาลีใช้คำว่าทวาระหรือทวาร ห้าก็คือปัญจะ เพราะฉะนั้นก็เป็นปัญจทวารในภาษาไทยนะคะถ้าเป็นภาษาบาลีก็คงจะต้องออกเสียงว่า ปัญจทวาระใช่ไหมคะ ค่ะ นี่คือทวารนะคะยังไม่ใช่จิต ถ้าพูดคำว่าปัญจะห้า แล้วก็ทวารคือทางก็คือห้าทางนี่ยังไม่ใช่จิตเลยค่ะ เป็นแต่เพียงทางที่จะรู้อารมณ์โดยอาศัยตาหนึ่งทางหรือหูหรือจมูกหรือลิ้นหรือกาย แต่เวลาใช้คำว่าอาวัชนะ ปัญจทวาราวัชนะ หมายความถึงจิตนะคะซึ่งไม่ใช่ภวังคจิตอีกต่อไป พ้นสภาพของการเป็นภวังคจิตเปลี่ยนจากอารมณ์ของภวังค์สู่อารมณ์ที่กระทบ เพราะฉะนั้นจิตในขณะนั้นยังไม่เห็นถ้าเป็นสิ่งที่กระทบตา ปัญจทวาราวัชนะจิตไม่เห็น ถ้าเป็นเสียงที่กระทบหูปัญจทวาราวัชนะจิตก็ไม่ได้ยินถ้าเป็นกลิ่นแม้กระทบกับฆานปสาทะ ปัญจทวาราวัชนะจิตไม่ใช่ภวังคจิต เป็นวิถีจิตขณะแรกแต่ยังไม่ใช่จิตขณะที่กำลังได้กลิ่นจริงๆเพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่าก่อนที่จะมีการเห็นจริงๆได้ยินจริงได้กลิ่นจริงลิ้มรสจริงรู้สิ่งที่กำลังกระทบจริงนะคะจะต้องมีวิถีจิตแรก เกิดก่อนคือปัญจทวาราวัชนะจิต ถ้าตามภาษาบาลีก็อย่างที่งงๆกันนะคะว่าเป็นจิตที่รำพึงถึงอารมณ์ที่กระทบ นี่คือแปลโดยศัพท์ แต่คนไทยเราเนี่ยค่ะถ้าใช้คำว่ารำพึงแล้วก็ยาวเป็นเรื่องเป็นราวนะคะรำพึงนี่ต้องเป็นเรื่อง แต่ว่านี่เป็นจิตขณะเดียวที่เกิดขึ้นนะคะพ้นจากสภาพที่เป็นภวังค์ เพราะเหตุว่าอารมณ์กระทบและภวังค์ไหว หลังจากที่อตีตภวังค์เป็นขณะแรกที่รูปกระทบดับไปแล้วนะคะก็เป็นปัจจัยให้ภวังค์ที่เกิดต่อไหวซึ่งภาษาบาลีใช้คำว่าภวังคจลนะ และเมื่อภวังคจลนะดับไปแล้วภวังค์ต่อไปนะคะ เป็นภวังค์สุดท้ายสิ้นสุดกระแสของภวังค์จึงใช้คำว่าภวังคุปเฉทะ ถ้าใช้คำนี้แล้วหมายความว่าจิตขณะต่อไปจะเป็นภวังค์อีกไม่ได้ โดยเหตุโดยผลที่ว่าถ้าใช้คำว่าภวังคุปเฉทะหมายความว่าสิ้นสุดกระแสของภวังค์ ถ้าสิ้นสุดแล้วจะมีภวังค์อีกไม่ได้ต้องเป็นวิถีจิต เพราะฉะนั้นผู้ที่เพิ่งเริ่มฟังใหม่ๆนะคะหรือว่าอาจจะรับฟังไม่ติดต่อกัน แต่ให้ทราบว่าถ้าจะแยกออกแยกได้หลายนัยยะทีเดียวนะคะตั้งแต่เกิดจนตาย หรือว่าไม่ว่าจะเป็นภพไหนภูมิไหนพระผู้มีพระภาคทรงแสดงโดยละเอียดที่จะให้แยกเป็นจิตหลายนัยยะได้ ถ้าจะแยกนัยยะหนึ่งก็คือว่าจิตที่ไม่ใช่วิถีจิตกับจิตที่เป็นวิถีจิต อันนี้ก็จะช่วยมากทีเดียวนะคะที่จะให้เข้าใจว่า จิตที่ไม่ใช่วิถีจิตนั้นไม่รู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะฉะนั้นก็คงจะไม่มีใครสงสัยอีกในเรื่องว่าจิตอะไรไม่ใช่วิถีจิต มีอยู่สามประเภทค่ะคือปฏิสนธิจิตภวังคจิตจุติจิตเท่านั้นที่ไม่เป็นวิถีจิต นอกจากนั้นแล้วเป็นวิถีจิตเพราะเหตุว่าต้องอาศัยทางหนึ่งทางใดเกิดขึ้นรู้อารมณ์ ถ้าเป็นทางตาก็เป็นจักขุทวารวิถีจิตถ้าเป็นทางหูก็เป็นโสตทวารวิถีจิต ถ้าเป็นทางจมูกก็เป็นฆานทวารวิถีจิต ถ้าเป็นทางลิ้นก็เป็นชิวหาทวารวิถีจิต ถ้าเป็นทางกายก็เป็นกายทวารวิถีจิต ถ้าเป็นทางใจก็เป็นมโนทวารวิถีจิต ถ้าไม่ใช่วิถีจิตก็คือภวังคจิตเพราะเหตุว่าปฏิสนธิจิตดับไปแล้วเป็นจิตที่เกิดขึ้นเพียงขณะเดียวครั้งเดียวในภพหนึ่งชาติหนึ่ง และจุติจิตก็เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในภพหนึ่งชาติหนึ่ง แต่ตอนนี้ยังไม่เกิดนะคะเพราะฉะนั้นก็เวลาที่ไม่ใช่วิถีจิตก็เป็นภวังคจิต ตอนนี้ทุกคนก็คงจะจำได้นะคะว่าพอหมดกระแสของภวังค์ซึ่งเป็นภวังคุปเฉทะแล้ววิถีจิตต้องเกิดและวิถีจิตแรกก็คือปัญจทวาราวชนะจิต เพียงรู้สึกว่าอารมณ์กระทบคงจะ ทำให้เข้าใจสภาพของจิตขณะหนึ่งนะคะซึ่งตอนที่เป็นภวังค์เนี่ยไม่รู้ตัวค่ะไม่รู้อารมณ์ใดๆทั้งสิ้นแต่เริ่มที่จะรู้สึกว่ามีอารมณ์กระทบนั่นคือปัญจทวาราวชนะจิต เป็นจิตที่รำพึงถึงอารมณ์ที่กระทบ
เริ่มจะรู้สึก
หรือว่าจะใช้คำว่าคิดหรือจะใช้คำว่านึกถึง
ครับ
อารมณ์โดยที่ยังไม่เห็นยังไม่ได้ยินแต่รู้ค่ะ จะใช้คำว่ารู้ก็ได้รู้ว่าอารมณ์กระทบ
ผมเห็นในอรรถกถาบอกไว้ว่าน้อมไปสู่นี่ก็มีนะครับอาจารย์ฮะมันหมายถึงลักษณะ อันนี้หรือเปล่าลำพึงนี้หรือเปล่า
ค่ะเพราะเหตุว่าคำว่านามะหมายความถึงสภาพที่น้อมไปสู่อารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นจิตหรือเจตสิกก็ตามนะคะสภาพของนามธรรมเนี่ยค่ะจะน้อมไปสู่อารมณ์ อย่างขณะนี้นะคะ มีสีมีเสียง มีโผฏฐัพพะแล้วแต่ว่า จิตใครจะน้อมไปสู่อารมณ์ใด เพราะเหตุว่าจิตนั้นเป็นสภาพที่น้อมไปสู่อารมณ์ ภวังคจิตเนี่ยค่ะก็ยังเป็นช่วงขณะที่ว่างจากอารมณ์ที่ปรากฏนะคะสั้นๆแต่สำหรับปัญจทวาราวชนะจิต ซึ่งเป็นจิตเพียงขณะเดียวซึ่งเกิดก่อนจักขุวิญญาณจิตที่กำลังทำกิจเห็น เพราะฉะนั้นเรื่องกิจของจิตเนี่ยค่ะก็จะแสดงให้เห็นความเป็นอนัตตาแล้วก็การเกิดดับสืบต่ออย่างรวดเร็วของจิตซึ่งปิดบังไม่ให้เห็นความจริงว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลเพราะเหตุว่าเป็นเพียงสภาพธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับ